วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย และประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ไปยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย หลังจากนั้นทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถบุญซุ่มรัตนปุรี ศรีธรรมราชา ณ วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย โอกาสนี้ประชาชนเฝ้ารอรับเสด็จเป็นจำนวนมาก ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน